สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจ จะรอดไหม ฟ้าก็ร้องค่ะ ฟ้าก็ร้องระงม ขึ้นละกล้าขึ้นไลฟ์จะรอดไหม ปิดผมหงอกก่อน ฟ้าร้องนะคะทุกคน จะรอดไหม <laughs> จะรอดไหมนะคะ เพราะว่าฟ้าร้องนะ จะรอดไหมฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้อง จะรอดไหมนะ เพราะฟ้ามันร้องนะคะทุกคน ฟ้าฝนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝนตกบ้านน้อง ฟ้าร้องถึงบ้านพี่ ใช่ไหมฝนตกบ้านจะปิดผมขาวซะหน่อยเฮ้ยไม่ให้ปิดอีก <laughs> จะปิดผมขาวซะหน่อยค่ะทุกคน ผมมันขาวมากเลย แล้วมันขาวไม่เท่ากันอ่ะ ก็เลยปิดมันไว้นิดนึงนะคะ ทุกคนเนาะฝนตกบ้านน้อง ฟ้าร้องถึงบ้านพี่ ผมปิดผมขาวนิดนึงนะทุกคน <laughs> ผมขาวไม่เท่ากันน่ะ ถ้ามันขาวเท่ากันก็จะไม่ว่านะ แต่ตอนนี้มันขาวไม่เท่ากันก็ปิดมันไว้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ คนดี โอเค ใส่อันนี้ไม่ได้อ่ะทุกคน แม่ใบอยากจะปักหมุดอันเนี้ยแม่ใบอยากจะปักหมุดอันเนี้ยติดแท็กผลิตภัณฑ์ ไม่มีอ่ะ เออ เรายังไม่ได้แท็กไว้เหรอ